นี่คือสันปราสาทนะคะเป็นกำแพงแก้วนะคะของปราสาทชิ้นใหญ่มากเราจะเดินมาด้านหลังขององค์ปราสาทนะท่านผู้ชม นะดูว่าเราสามารถเดินข้ามกำแพงแก้วมาได้อาจารย์ไม่เข้าใจว่าเหตุใดจึงมีการพังทลายได้ขนาดนี้นะ เนี่ยแล้วก็ศิลาแลงอะไรก็เกลื่อนกลาดไปหมดเลยนะคะน่าเสียดายจริงๆนะ ภาวนาให้มีงบประมาณโดยเร็วนะได้ทำให้ที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ที่ ท่องเที่ยวนะคะของชุมชนได้เข้ามาแล้วก็ได้มีงานประจำปีสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องชุมชนได้นะคะถือว่าเป็นปราสาทนะคะที่อยู่ท่ามกลาง เรียกว่าท่ามกลางที่ทำการเกษตรนะทุ่งนาว่างั้นเถอะเนาะแต่สมัยแต่ก่อนนะคะจะเป็นชุมชนโบราณนะคะมีผู้คนมาเข้ามาอาศัยอยู่แล้วก็มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่นะคะแต่ว่ามัน900ถึง 1,000 ปีมาแล้วนะแล้วคิดดูว่าความสวยงามนะคะของตัวองค์ปราสาทแล้วก็กำแพงแก้วนะคะจากที่ทุกท่านได้มองเห็นทุกท่านดูสิคะ ว่ามีความสวยงามขนาดไหน เนี่ยนะคะ แล้วเป็นภาชนะเป็นวัตถุดิบที่ชิ้นใหญ่มากที่อาจารย์เพิ่ง เคยเห็นนะการที่นำวัตถุดิบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้มาเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะคะ ทุกท่านเพราะว่าต้องมีแหล่งตัดหินต้องมีแหล่งวัตถุดิบที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรที่สามารถสร้างสรรค์องค์ปราสาทองค์องค์หนึ่งให้แล้วเสร็จและสวยงามได้แปลว่าปราสาทและลมทมเนี่ยถือว่าเป็นปราสาทที่มีความงดงามและสวยงาม ที่หนึ่งและแห่งหนึ่งของ จังหวัดบุรีรัมย์เลยทีเดียวนะคะ อันนี้แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายว่าเมื่อไหร่จะได้รับงบประมาณในการมา ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ ที่ตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นเศษนะคะ จะเป็นเศษบัน นะอาจจะเป็นกรอบหน้าต่างหรืออาจจะเป็น กรอบ ด้านบนนะคะของที่จะวาง บันของปราสาทนะคะ อันนี้คือโดยรอบนะคะ มีความสวยงามและก็ความเงียบและก็ความสงบมากนะคะท่านผู้ชม นี่ อันนี้จะเป็นคูน้ำคันดินล้อมรอบนะคะท่านผู้ชมดูซิว่ามีความสวยงามขนาดไหน นะคะมีความงดงามขนาดไหนนะคะ นี่ เห็นไหมคะท่านผู้ชม โอ้ ก้อนหินแต่ละก้อนอีกแต่ละก้อนนะคะบอกถึงเรื่องราว นะคะบอกว่าเขาอยู่มานานขนาดไหนแล้วฉันเป็นหินที่ถูกสร้างขึ้นนะคะจากฝีมือมนุษย์เพื่ออุทิศตนต่อเทพเจ้าเพื่ออุทิศต่อเทพเจ้าที่นี่ได้ถือกำเนิดมา900ถึง 1,000 ปีฉันอยู่มาเกือบ 1,000 ปีแล้วนะ คะที่ตรงนี้ได้บ่งบอกเรานะคะ นะเป็นสิ่งที่ น่า น่าชื่นใจนะ ที่มีโบราณสถานขนาดนี้นะ ไว้สำหรับ ไว้ในชุมชน แล้วก็เป็นที่ประกอบด้วย แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นปราสาทขนาดเล็ก ถ้าเป็นปราสาทขนาดเล็กยังรู้สึกว่าเออเนาะ อันนี้แต่อันนี้เป็นองค์ปราสาทเลยนะคะ เป็นตัวปราสาทเป็นที่ประทับ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมนะคะ เป็นที่กราบไหว้บูชานะคะ ของคนในยุคนั้นเลยนะคะ มีคูน้ำคันดินล้อมรอบนะคะ ถือว่ามีความสำคัญ แล้วก็ได้บ่งบอกว่าเป็นชุมชนนะคะที่มีการอาศัยกันอยู่กันอย่างหนาแน่น แล้วก็มีทุนทรัพย์ที่จะมอบถวายเป็น เทวบูชานะคะ ที่เป็นอุทิศต่อเทพเจ้า พูดง่ายๆก็คือทำบุญด้วยเงินด้วยทองนะฮะภายในเนี่ยคิดดูว่าจะต้องมีวัสดุและอุปกรณ์ที่มีค่าขนาดไหนในการใช้ในการประกอบพิธีกรรม นะฮะต่างๆเหล่านี้นะคะไม่แน่ว่าอาจจะมีเทวรูปสำริดนะคะต่างๆก็ยังคงเหลืออยู่ก็ได้นะคะ ที่อยู่โดยรอบตามทุ่งไร่ปลายนานะคะ ตามชนบทต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยทั่วไปนั่นเองนะคะท่านผู้ชม